ตอนนี้เรามาพูดถึงการเตรียมตัวเที่ยวป่า แบบคนเมืองอย่างเราๆ
ใช่ค่ะ
นะครับ เอ่อเราคนเมืองครับ เตรียมตัวให้พร้อมสักนิดหนึ่งก่อนจะออกเดินป่า อย่างแรกเลยเครื่องแต่งกายนะครับ แนะนำว่ารองเท้าเป็นรองเท้าที่ปิดมิดชิดนะครับ เพราะว่าในป่าเนี่ยก็มีทั้ง ตอไม้ทาก อะไรเยอะแยะนะครับ ที่จะทำให้เท้าเราบาดเจ็บ ถ้าเท้าบาดเจ็บแล้วเดินไม่สนุกอาจจะเดินกลับไม่ค่อยได้ด้วยใช่ไหมบ๊อบ
ผมมีเคสหนึ่งเพื่อนใส่รองเท้าแตะธรรมดาไปเดิน เออเดินแล้วสะดุด ไม้เสียบเข้าไปในระหว่างนิ้วเข้าไป
ยื ย
แล้วแล้วต้องหามกลับเหมือนกันเคยเจอ
อ๋อ นี่ เอามาคุยว่าของเพื่อน ผมเองเลย โดนมากับ ตีนเอ้ยโดนไม่ใช่โดนมากับมือ
กับ ดูกับตัวเอง
โดนมากับตัวเองก็คือเดินป่าไปครับ จะถึงแคมป์อยู่แล้ว ต้องข้ามน้ำกลัวรองเท้าเปียก ถอดใส่รองเท้าแตะเดินลงไปไปไผ่จิ้มหลังเท้า
รองเท้า
ต้องเดินไปอีกสี่วัน หนองเลยนะครับ เพราะฉะนั้น รองเท้าหนาแน่นสักนิดนึงติดให้สนิทรองเท้าอะไรก็ได้รองเท้าวิ่งรองเท้าเดิน ถ้าจะดีก็รองเท้าเดินป่าอย่างที่สองครับเป็นเกงขายาว อย่างนี้ ไม่ถูกระเบียบ
โดนข่วนตลอดค่ะ
โดนข่วนขาสวยๆเรียวๆ
ยุ่ง
ตอนเดินมานี่ขาขาวเลยนี่มาดำสนิท
ดำสนิทเลยไม่ใช่พี่
นะครับ ขายาวสักนิดหนึ่งนะครับ กันใบไม้หรือว่าไผ่ขีดข่วน กันแมลงกัดนะครับ เสื้อถ้าจะให้ดี แขนยาว
แขนยาวจะดี
แขนยาว
แขนยาวจะดีนะครับ หาเสื้อที่ไม่ไม่หนามากนะครับ ไม่ต้องไปเอาเสื้อทหารหนาๆไม่ต้องเท่ขนาดนั้น เพราะว่ามันจะต้องระบายอากาศได้นะครับ
ค่ะ
บางคนบางคนก็จะกลัวร้อนว่าทำไมใส่แขนยาว คือแขนยาวเนี่ย มันจะป้องกันเอ่อใบไม้
ใช่
ขีดข่วนอะไรแบบผมขาหนาๆหน่อยก็เออแบบ
บางทีกัน คันใช่ไหมครับ
คันคันจากอ่า
ใช่ ผลหญ้าอะไรพวกนี้ค่ะที่เราเดินหรือไม่ก็พวกหนอนแมลงอะไรที่ร่วงลงมาจากต้นไม้ก็กันได้หมดเลย
ขนหญ้านะครับ ใช่ ส่วนต่ายกับป๊อปนี่ก็ทำตัวอย่างที่ไม่ดีให้ดู
ใช่ถูกต้องไม่งั้นจะมีตัวอย่างให้เห็นนะคะพี่
ก็
นะครับ
ก็แล้วแต่
ไม่ต้องเสื้อหนานะครับ เอาที่สบายอากาศได้
<laughs> บางๆใช่ค่ะ
เพราะว่าบ้านเรามันร้อนนะครับเอาเสื้อแขนยาวบางๆ หมวกครับ
หมวกมีความจำเป็นมาก
ชิ้นที่สาม หมวกมีความจำเป็นมาก
ใช่
เพราะว่า ผมเคยโดนแล้วเหมือนกัน
ค่ะ
ที่ผมที่พูดมานี่จะโดนมาหมดแล้ว ก็คือ
เทสมากับตัวเองหมดแล้ว
ไม่ใส่หมวกอยู่ดีๆต่อที่แบบอยู่บนรังข้างบนนะครับ แล้วก่อไฟ
ค่ะ
ควันขึ้นไปต่อมันดิ่งลงมาต่อย กลางศีรษะเลย นะครับ ใส่หมวกไว้ครับกัน กิ่งไม้กิ่งอะไรอีกเหมือนกันกันแดดนะครับ
ค่ะ
ก็หลาย ๆ ครั้งก็โดนกันก็คือเดินไปมุด มันทิ่มมันก็จะโดนหมวกแล้วก็จะเปิดไป ถ้าไม่มีหมวก
หลายๆครั้งอีกเมื่อกี้เลย
เมื่อกี้เมื่อกี้เลยเสยไปแล้วถึงที
อะไรและ <laughs> ก็มันมันก็จะทิ่มหมวกแล้วก็จะเกี่ยวไปหรืออะไรเงี้ยครับถ้าเป็นหนาม นะครับ แต่ถ้าเราไม่มีหมวกเนี่ยมันก็จะทิ่มหัวเราโดยตรงนะครับ หรือไม้
ใช่ครับ
ทิ่มมาโดยตรงนี่ก็อาจจะบาดเจ็บได้
ใช่
นั่นคือเครื่องแต่งกายสำหรับชาวเมืองนะครับ เราไม่ใช่
ใช่ค่ะ
พรานชาวบ้านที่เขาสามารถจะไปได้ด้วยกางเกงขาสั้นรองเท้าแตะคีบ คนเมืองครับสำออย ยอมรับ
ใช่ค่ะแพ้อะไรง่าย